ขบวนสินค้าที่ 553 ครับ วันนี้เราอยู่ที่สถานีวิหารแดง ได้เป็นหัวรถจักร CSR ส่วนแคร่เปล่าที่เห็นบรรทุกหมอนคอนกรีตเก่านะ อันนี้เอาไปบริจาคให้เขมร ซึ่งได้นำไปบริจาคให้แล้วนะ หลายรอบแล้ว อันนี้ก็เตรียมส่งให้อีก นี่มาแล้วครับ หัวรถจักร CSR พ่วงสินค้า มาบตาพุด-ชุมทางบัวใหญ่ ภาพอีกมุมหนึ่ง นี่เป็นมุมกว้าง CSR 5106 วิ่งไปอย่างเร็ว ผ่านไปแล้ว เหลือวิ่งอยู่ไม่กี่คันนะครับสำหรับหัวรถจักร CSR มีทั้งหมด 20 วิ่งอยู่ 4-5 คัน ตอนนี้ได้หัวรถจักร QSY นั้นมาทำขบวนช่วยเหลืออยู่ คนช่วยนี่ก็เริ่มจะแย่ตามๆกันนะ วิ่งหนักไม่หยุดไม่หย่อนเลย